จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอ้โห มาดูนะทุกคนรางวัลรวมของเราดอกนี้ฟาดมาเท่าไหร่กันเออ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊สมายสายปั่น วันนี้เจ๊ก็อยู่กับเว็บPOGBA55เหมือนเดิมนะเพิ่มเติมคือวันนี้เขาจะมาแจกโบนัสเราเหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดเลยกันแล้วกันเนาะวันนี้เจ๊ก็จะมาเลือกเล่นเกมซอสค่าย PG นะเอาเป็นเกม Way of the Qilin นะคะ วิถีแห่งกิเลนนะคะ วันนี้เจ๊ก็หอบทุนมาไม่มากไม่น้อยนะ พอดีพอดีนะคะ ทุกคน 3,000ถ้วนๆเนาะเดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตกดเล่น bet 50 ก่อนเนาะเช็คเรตติ้งก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อ free game กันเนาะ ก็สำหรับค่ายนี้เจ๊ก็เลือกเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ถือว่าปังปูริเย่มากนะ โบนัสแจกง่ายๆนะ มีบริการ พรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงเนาะมีคืนยอดเสียให้เราทุกวันด้วยนะรายละเอียดเกมทั้งหมดอยู่ใต้คลิปเลยก็แล้วกันนะคะ ไป let's go ถ้ายังไงไม่คือเราค่อยไปซื้อ free game เนาะแล้วก็เช็คเรตติ้งดูก่อนนะว่ามันจะปังหรือจะพังนะทุกคน เกมนี้ต้องการ scatter 4 ตัวขึ้นไปนะ ค่อยได้การหมุนฟรีนะ แต่ถ้าใครแบบพกทุนมาเยอะค่อนข้างเยอะก็สามารถซื้อ free game ได้เลยเนาะไม่ต้องรอนานเนาะ มาดูกันว่าวันนี้เช้านี้เราจะปังหรือเปล่าช่วงเวลาที่เจ๊ปั่นตอนนี้เนาะก็6 โมงจะเข้า7 โมงนะแต่เจ๊ไม่รู้ว่าเจ๊จะได้อัพคลิปกี่โมงเนาะมาเจ๊จะทำการซื้อฟีเจอร์ในราคา 1,500 อยู่ที่ bet 20 เลยกันแล้วกันนะคะ โอ้โหบอก free spin มา 10 ครั้งถือว่าใช้ได้อยู่นะ มา ตัวคูณของเรามันก็จะเริ่มคูณแบบ1แล้วก็บวกคูณครั้งละ2อ่ะ จาก3ก็เป็น5จาก5ก็เป็น7เอ้ยสวยมาดิวายมาขนาดนี้นะแตกหรือเปล่าดอกนี้ เอาเหอะเอาเรื่องหรือเปล่า เอ้ย2,160คูณ7เองเนื้อโอ้คูณแค่7เองอะทุกคนแตกหมื่นครับผมโอ้โหแตกไปที่เรียบร้อยครับผม2 นาทีนะ super mega win มา 16,222 บาทเลยทีเดียวนะอือหือ ปังไม่ไหวจริงๆนะทุกคน สำหรับใครอยากให้เจ๊เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็สามารถเม้นต์มาบอกเจ๊ได้นะ อีก9ไม้เนี่ยมาดูกันว่าเราจะบวกมาอีกหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเขาให้เรามาตั้งแต่แบบแรกๆแล้วเนาะส่วนมากให้มาแรกๆแล้วก็หลังๆจะไม่ให้นะ ให้แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะทุกคน เช้านี้โอ้โห บวกแบบสวยๆเลยจ้า เกมนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่นะทุกคน เหลืออีก6ไม้นะ ปังไม่ไหวจริงๆนะผักกาดมาดอกเดียว โอ้โหล้างกระดานไปแบบสวยๆยังจำภาพนั้น <laughs> ได้เลยนะ ไม่ให้แล้วนะทุกคนเพราะว่าแตกมาเป็นหมื่นกว่าแล้วเนาะ โอเคไม่เป็นไรครับผม ขนาดคูณแค่7เนาะเหมือนผักกาดจะตัวแพงเนาะเหมือนมาแบบทุกแถวเนาะมาทุกแถวเนาะเมื่อกี้มันเลยได้เยอะเนาะมาแบบทุกแถวเลยอะแล้วแต่ละแถวก็ไม่ได้นับดูว่ามันมีกี่อันกี่ตัวเนาะโอเคครับผม12 free spin นะคะผมหอบทุนมา 3,000 บวกมา 14,728 บาทเลยทีเดียวนะคะโอเคครับผมฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ POGBA มีครบจบที่นี่ที่เดียวนะคะสำหรับวันนี้เจ๊ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า